สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้มีหนาวแน่ สื่อต่างชาติ มองนายกไทยควรลาออก ซึ่งมีผลดีต่ออาเซียน บทความจากกอร์นีเลียส เพอร์บา บรรณาธิการอาวุโสของเดอะจาการ์ตาโพสต์ สื่อหลักของอินโดนีเซีย ได้ระบุว่าการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ก่อนครบวาระการดำรงตำแหน่งจะมีผลดีต่ออาเซียนในความพยายามที่จะเพิ่มแรงกดดันต่อรัฐบาลทหารของเมียนมา รายงานระบุว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ซึ่งไม่เคยตกเป็นอาณานิคมมาก่อน และการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศได้รับการยกย่องจากนานาชาติมาเป็นเวลาหลายทศวรรษ แต่เส้นทางประชาธิปไตยของไทยต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างต่อเนื่องจากการก่อรัฐประหารถึง 13 ครั้ง ซึ่งครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคม ปี 2557 เช่นเดียวกับที่เมียนมาต้องเผชิญเมื่อปีที่ผ่านมา โดยมีพลเอกอาวุโสมินอ่องไลเป็นผู้นำรัฐประหาร แม้ประชาชนจะพยายามรวมตัวกันเพื่อสร้างพลังประชาชนต่อต้านการรัฐประหารรวมถึงการประท้วงครั้งใหญ่ในปี 2564 แต่ก็ไม่เป็นผล เพอร์บ้ามองว่าพลเอกประยุทธ์มีท่าทีสนับสนุนพลเอกอาวุโสมินอ่องไลอย่างเปิดเผยเมื่อมีการโค่นล้มรัฐบาลของอองซานซูจีเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2564 และแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยกับการแทรกแซงกิจการภายในของเมียนมาจากบรรดาชาติอาเซียน รายงานอ้างสื่อไทยและสำนักข่าวต่างประเทศซึ่งชี้ว่ามีความเป็นไปได้ที่พลเอกประยุทธ์จะยุบสภาหรือลาออกก่อนครบวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปี ซึ่งจะเป็นการส่งสัญญาณที่น่าตกใจไปยังนายพลของเมียนมาว่าอีกไม่นานพวกเขาจะสูญเสียผู้สนับสนุน เพอร์บ้าออกตัวว่าตนเป็นเพียงแค่คนนอก แต่ค่อนข้างชัดเจนว่าคนรุ่นใหม่ในประเทศไทยกำลังใฝ่หาประชาธิปไตยและไม่ต้องการให้เกิดการรัฐประหาร โดยทิ้งท้ายว่าผู้นำควรตระหนักถึงจุดนี้ก่อนที่จะสายเกินไป และสำหรับกองทัพเมียนมาพวกเขาควรตระหนักว่าประชาชนหมดความอดทนแล้ว ก่อนหน้านี้ในปี 2561 เดอะจาการ์ตาโพสต์เคยตีพิมพ์บทความแนะอย่าให้ผู้นำเผด็จการทหารไทยนั่งเป็นประธานอาเซียนในปีหน้า โดยมีเนื้อหาของบทความระบุว่าคณะรัฐประหารของไทยไม่คู่ควรกับตำแหน่งท่ามกลางคลื่นที่แข็งแกร่งของความประชาธิปไตยในภูมิภาคนี้ ประเทศไทยสมควรได้รับสิทธิ์ในการนั่งเก้าอี้อาเซียนแต่ต้องไม่ใช่ภายใต้รัฐบาลของคณะรัฐประหารและก่อนที่จะนั่งเก้าอี้อาเซียนในปีหน้าพลเอกประยุทธ์ควรมุ่งมั่นจัดการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นประชาธิปไตยไม่เช่นนั้นก็ไม่คู่ควรกับเก้าอี้ในปีหน้างานนี้มีหน้าหงายสสเชียงใหม่ซัดกลับประยุทธ์เพราะประชาชนไม่อยากให้ลูกเกิดมาในยุคผู้นำที่ไร้วิสัยทัศน์หลังประยุทธ์ซัดคนไม่แต่งงานไม่มีลูก ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 มีนาคม ปี 2565 คุณทัศนีบูรณุปกรณ์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยได้เขียนข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กกรณีที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้กล่าวช่วงหนึ่งระหว่างแถลงข่าวเป็นห่วงสถานการณ์ประชากรในไทยเพราะอัตราการมีลูกของคนไทยน้อยลงซึ่งจะมีผลต่อโครงสร้างประชากรในอนาคตคุณทัศนีระบุว่าประชาชนไม่อยากให้ลูกเกิดมาในยุคผู้นำไร้วิสัยทัศน์เกิดมาลำบากไร้สวัสดิการแบบนี้ก่อนโทษประชาชนประยุทธ์ควรส่องกระจกดูตัวเองว่าบริหารประเทศอย่างไรให้คนไทยอยากมีลูกน้อยลง ก่อนหน้านี้อัตราการเกิดของคนไทยในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นสูงขึ้นแต่พอเกิดการรัฐประหารพ.ศ. 2557 อัตราการเกิดของคนไทยกลับลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง คงไม่มีใครอยากให้ลูกเกิดมาในบ้านเมืองที่ถูกบริหารโดยคนกลุ่มนี้ไร้อนาคตไร้วิสัยทัศน์และไร้น้ำยาในการบริหารประเทศหยุดโทษประชาชนแล้วหันมามองผลงานของตัวเองบ้างเถอะสสเชียงใหม่ระบุโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ไม่อยากให้ลูกเกิดมาในรัฐบาลแบบนี้หรอกครับ อยากมีลูกสักคนแต่ถ้าประยุทธ์ยังอยู่เลี้ยงลูกเพื่อนแก้เหงาไปก่อน อย่าเพิ่งมาเกิดเลยลูกอดตายกันแน่เลย ก็แก้ด้วยการลาออกไปเลยสิคะลองดูไม่เสียหายแน่นอนลุงก็พูดได้สิอยู่อีกไม่นานก็ตายแต่พวกลูกๆเกิดมาต้องมาทำงานใช้หนี้แทน อย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องเด็กเกิดใหม่น้อยเลยเอาเด็กที่เกิดมาแล้วให้อยากทำงานอยู่ไทยให้ได้ก่อนเถอะบริหารประเทศให้มันสร้างโอกาสในการมีชีวิตที่ดีในประเทศนี้ให้ได้ก่อนทำไม่ได้ก็ออกไปไม่ก็แต่ตายไปซะคนหนุ่มสาววัยทำงานที่อยากย้ายประเทศเพราะอยากไปอยู่ในที่ที่มีโอกาสมากกว่านี้มีความสามารถแต่ไม่มีโอกาสไม่มีช่องทางมันก็ต้องอยากไปอยู่ในที่ที่มีโอกาสแหละโดยก่อนหน้านี้ จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ ภายหลังเป็นประธานพิธีลงนามบันทึก ข้อตกลงการบูรณาการความร่วมมือ 7 กระทรวง การพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต กลุ่มเด็กปฐมวัย และผู้สูงอายุ ว่าวันนี้เป็นการลงนามร่วมกัน 7 กระทรวง เพื่อดูเด็กปฐมวัยและผู้สูงอายุ ถือเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ชาติของเราที่ต้องดำเนินการให้เกิดความต่อเนื่อง และเข้าเชิงลึกให้มากขึ้นเรื่อยๆ เราต้องเตรียมความพร้อมคนของเรา ทุกคนมีค่า มีส่วนร่วมในสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้สูงอายุจะทำอย่างไร ไม่ให้เป็นภาระของครอบครัว มีอาชีพที่สามารถดูแลตัวเองได้ อันไหนที่ไม่ได้จริงๆ ก็ต้องมีมาตรการอื่นในการดูแล เราจะต้องขับเคลื่อนตรงนี้ เพราะเรากำลังก้าวสู่ประเทศสังคมสูงวัย อย่างเต็มภาคภูมิ เพราะเรารักษาดี ดูแลดี ด้านสุขภาพดีจึงทำให้คนอายุยืนมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดียวกัน คนเกิดขึ้นน้อยลง สื่อที่นั่งอยู่ก็ไม่แต่งงานกันหลายคน ไม่สร้างคนวัยแรงงานขึ้นมาใหม่ เหลือแต่คนสูงวัย วันนี้ต้องใช้หลายอย่างขับเคลื่อน โดยต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำพูดวันหนึ่งแล้วก็เลิก พูดไปมันก็ได้เท่านั้น ดูที่การกระทำดีกว่า ว่าได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ทุกคนที่อยู่กับผมก็ร่วมกันทำมาหลายปีแล้ว ก็ต้องดูว่าผลงานสำเร็จอะไรไปแล้วบ้าง เราคาดหวังว่าถ้าทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะ ถ้าได้ทำเราก็จะทำต่อเนื่องไป สานต่อสิ่งที่มันสำเร็จ และสิ่งที่กำลังใกล้สำเร็จ หรือที่ยังไม่สำเร็จ ทุกคนรู้ปัญหาดีหมด ไม่ว่าใครจะออกมาพูด รู้ปัญหาประเทศไทยหมดทุกคนนั่นแหละ แต่มันอยู่ที่จะทำอย่างไร How to do คือสิ่งสำคัญ จะทำได้หรือไม่ สิ่งที่ผมต้องขอบคุณคือบรรดาพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ที่ร่วมมือกับเรามาโดยตลอด หลายอย่างมีความก้าวหน้า อย่างเห็นได้ชัด ขณะที่หลายอย่างอยู่ในขั้นตอนที่ต้องแก้ไขสิ่งเหล่านี้เพราะความเข้าใจ การทำงานของรัฐบาลวันนี้ผมขอกราบเรียนว่า ผมย้ำไปแล้วว่าการทำงานทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมด ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีเก่งที่สุด มันไม่ใช่ นายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี และข้าราชการทุกคน คือทีมงานที่ต้องทำ จะต้องร่วมมือกันในทุกมิติ ทุกระดับทุกพื้นที่ ขณะเดียวกัน ก็มีพี่น้องประชาชนอยู่กับเราด้วย คำว่าอยู่กับเรา คือช่วยกันทำงาน เพื่อใคร ก็เพื่อตัวเองรัฐบาล มีจิตปรารถนาแค่นั้น พลเอกประยุทธ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและ Post Today ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี